<coughs> ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม มาวันนี้เราจะมาฝึกกันที่หมวด A นะ แบบอังกฤษเป็นไทยนะหมวดเนี่ยจะมีอยู่207คำเนาะก็เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าควรจะถูกหมดเลย แล้วต้องเล่นไป273ข้อใช่ มันถึงจะมีโอกาสที่จะวนคำศัพท์ทุกตัวได้นะไม่งั้น207เนี่ย ถ้าเล่นแค่207เนี่ยนะ อาจจะมีมันจะมีโอกาสเล่นซ้ำได้มาลุยกัน <coughs> คำแรกเหรอ อนุมัติ
Expenses.
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว นี่ต้องกดตัว A
Actual.
อันนี้จะเป็นอันนี้แล้ว มันมีคะแนนสูงสุดอยู่เล่นไว้ ได้แค่130เอง เจอมันมีความผิดพลาด เอาใหม่นะแต่ชัวร์ว่าจริง
Advice.
ๆ แนะนำนะ ไม่บางทีเราเล่นเร็วเนี่ยมันก็ตายนะ
Average.
แล้วเฉลี่ย
Artistic.
เกี่ยวกับศิลปะนะ ทางศิลปะ
Arise.
ขึ้นมาเกิดขึ้น
Assist.
ช่วยนะ
Alive.
มีชีวิต
Advise.
advice แนะนำ
Aid.
ช่วยเหลือ
Accident.
อุบัติเหตุได้นะ
Airport.
Airport สนามบิน
Agreement.
ข้อตกลงนะ
Affect.
เป็นส่งผลนะ มีผลต่อ
Afford.
afford นี่พยายามจ่ายได้ก็ได้จ่ายได้
Authority.
ไขว่คว้าเมื่อกี้นะauthority ว่าเป็นทางการอำนาจนะอำนาจ
Anywhere.
anywhere ที่ใดที่ใดที่ใด
Artist.
อาจจะศิลปะได้ศิลปินได้ศิลปิน
Apart.
พลาดแปลว่าเป็นไงแยกจากกันนะ
Actor.
actor <coughs> นักแสดงชาย
Awesome.
สุดยอดนะน่าจะอะไรน่าทึ่ง
Annoyed.
หน่อยรำคาญนะรู้สึกรำคาญ
Absolute.
absolute แน่นอนได้
Always.
เหมอเหมอ
Apparently.
นี่อย่างชัดเจนนะดูเหมือนว่าได้นะ
Almost.
almost เกือบ
Aside.
ข้าง
Alternative.
ๆทางเลือกนะ
At.
ที่
Anyway.
anyway อะไรก็ตาม
Attorney.
Attorney ไอ้นี่ทนายความนะ
Abroad.
ว่าต่างประเทศ
Attitude.
ทัศนคติ
Annoy.
Annoy กวน
Adapt.
Adapt ปรับเปลี่ยนนะปรับตัว
Add.
โฆษณาได้นะ
Afternoon.
หลังบ่ายหลังเที่ยงหลังเที่ยงตอนบ่าย
Absolutely.
อย่างแน่นอนนะ
Activity.
Activity กิจกรรม
Analyze.
วิเคราะห์
Apartment.
ก็อพาร์ตเมนต์นั่นแหละ
Aware.
Aware รู้สึกรู้นึกตึกตัวตระหนักตระหนัก
Assess.
ประเมิน
Automatic.
ก็ auto นั่นแหละนะอัตโนมัติ
Ambition.
เชียร์ยาน
Attention.
เข้าร่วมนะอันไหนวะ attention นะความโกรธน่ารำคาญ มาถึงจริงๆก็แล้วความสนใจก็ได้
Actually.
Actually จริงๆ
Amount.
จำนวน
Accept.
ยอมรับ
Afraid.
Afraid เพราะว่าน่ากลัว
Answer.
คำตอบ
Account.
บัญชีก็ได้
Ahead.
ข้างหน้า
According.
According แปลว่าตามที่ได้
Affair.
Affair ธุระปะปังนะ
Athlete.
นักกีฬา
Afterward.
หลังภายหลังหลังจากนั้น
All right.
อะไรล่ะ Yeah ก็ตกลงได้นะ
Associate.
Associate แปลว่าเชื่อมโยงได้
Airline.
อะไรสายการบิน
Audience.
ฟังนะผู้ชมนะ
Aspect.
Aspect ratio มุมมองได้
Anyone.
Anyone ใครใครใคร
Album.
อัลบั้มก็อัลบั้ม
Air.
กะได้
Accompany.
ก็ไปด้วยอะไปกับ
Angry.
<laughs> Angry โกรธโกรธ
Adventure.
Adventure ผจญภัย
Appeal.
Appeal ว่าอันนี้แปลว่าอุทธรณ์นะอุทธรณ์ได้ศัพท์กฎหมาย
Across.
Across แปลว่าข้าม
Annual.
ปีปีรายปี
Alcohol.
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
Anybody.
ใครใครก็ได้ฮะ
Annoying.
น้อยรำคาญนะเกี่ยวกับรำคาญนะ
Along.
ลองก็ตามตามไปน่าจะ
Advertisement.
โฆษณาจะพยายามไม่ผิดเลยนะ
Attractive.
จะพยายามแบบดูตัวเลือกทั้ง6ตัวบางทีมันแบบใกล้ๆกัน attractive ดึงดูดได้ดึงดูดใจ
Apparent.
Appearance appear ปรากฏ ชัดเจนได้
Attack.
โจมตี
Administration.
บริหารได้
Asleep.
หลับหลับหลับ
Animal.
สัตว์
Acquire.
Acquire ว่าได้รับได้นะ
Although.
แม้ว่า
Above.
เหนือ เหนือไม่ใช่ทิศเหนือนะหมายถึงว่าอยู่บนอยู่บนหัวอย่างเงี้ยarchitecture
Architecture.
สถาปัตยกรรม
Abandon.
ละทิ้ง
Address.
ที่อยู่
Arm.
แขน
Access.
Access ว่าเข้าถึงการเข้าถึง
Agree.
เรียนด้วยนะ
Alcoholic.
ก็คนติดแอลกอฮอล์ได้
Against.
against ต่อต้านนะ
Aim.
นี่เป้าเล็งเป้าจุดมุ่งหมายได้
Attend.
ถึงเข้าร่วมตัวนี้
Anything.
anything อะไรก็ได้นะ มันแปลว่าอะไรมัน what ใช่ไหมไม่ใช่นะมันเหมือนแบบ anything อะไรอะแต่เห็นป่ะถูกนะ
Action.
อีตอนแปลเนี่ยใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะ action action การกระทำไหม
Approve.
มัด
Attach.
แนบมาด้วยเนี่ย
Alarm.
alarm ก็ตึ้ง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 สัญญาณเตือน
Advanced.
ก้าวหน้านะขั้นสูงได้
Awful.
น่ากลัวได้เยอะแยะเยอะแยะ association ไอ้ตัวนี้คราวก่อนผิดนะสมาคมนะ
Association. Adopt.
ตอบเร็วไปหน่อยอันนี้รับเลี้ยงนะได้
Appointment.
นัดหมาย
Alone.
alone นะอยู่คนเดียวได้นะ
Automatically.
automatically แปลว่าอัตโนมัติ
Appearance.
appearance ว่าปรากฏนะรูปลักษณ์ได้
Admit.
admit แปลว่ายอมรับได้
Avoid.
avoid หลีกเลี่ยง
August.
สิงหา
Army.
army ทหารกองทัพได้
Appear.
เพื่อปรากฏ
Admire.
admire ชื่นชมนะ
Arrival.
arrival แปลว่ามาถึงบางทีเนี่ยไอ้เนี้ยแบบเรากดเร็วๆอย่างเงี้ยนึกออกไหม
Agent.
อ่านไม่ครบทั้ง6ตัว agent เหรอแปลว่าตัวแทนอยู่ไหน
Acceptable.
acceptable ว่าที่ยอมรับได้
Add.
add เพิ่มบวกเพิ่ม
Academic.
วิชาการ
Argue.
โต้แย้ง โต้แย้งใช่ไหม ใช่
Apply.
Apply สมัครก็ได้นะ
Ago.
Go นี่ผ่านมาแล้วอ่ะนะ เมื่อนะ ankle ไอ้นี่ข้อเท้า เอ้ย angle มุมไอ้นั่นไอ้ตัว K นั่นตัว K ไอ้เอามุม
Again.
Again อีกครั้ง
Article.
เนี่ย article แปลว่าบทความได้
Advertising.
โฆษณา
Application.
Application ก็ application ก็ได้นะจริงๆเครื่องไม้เครื่องมือได้
Arrange.
อะไรการจัดการ arrange เหรอ จัดได้
Amazing.
ว้าวอะไรว่าว้าวน่าทึ่งได้
Assistant.
Assistant ผู้ช่วยไง
Anger.
ก็โกรธ
Approximately.
ประมาณโดยประมาณ
Additional.
Additional เพิ่มไงส่วนเพิ่มเติม
Appreciate.
ได้
Able.
สามารถ มีไหม
Available.
ก็ที่มีที่ใช้งานได้ก็ได้
Ashamed.
น่าอายรู้สึกอาย
Arms.
เนี่ยอาวุธได้
Approach.
วิธีการได้นะวิธีการ
Active.
active ก็กระเฉงได้
A N.
โอ้ยอันหนึ่งไปแล้วกัน
Apologize.
ขอโทษตัวนี้
Arrangement.
Arrangement แปลว่าเตรียมแล้วว่าจัดการการจัดการ
Ancient.
140กว่าคำแล้ว ancient โบราณไอ้ตัวนี้
Accuse.
Accuse ว่ากล่าวหา กล่าวหาว่าได้
Announce.
Announce ประกาศประกาศ กลัวนิ้วพลาดไปโดน
Anxious.
ancient โอ้ยชื่อเพลงเลยนะ
After.
After หลังหลังเป็นไหนวะ
Attraction.
Attraction ว่าดึงดูดได้แรงดึงดูดได้แต่ไม่ใช่แรงโน้มถ่วงนะหมายถึงว่ามันดึงดูดใจอะไรอย่างเงี้ยนะดึงดาดึงใจนะ
Adult.
adult ว่าผู้ใหญ่ได้
Actress.
แสดงหญิงได้
Aircraft.
Aircraft เครื่องบินไง
Analysis.
Analysis แปลว่าการวิเคราะห์ได้
About.
เกี่ยวกับ
Architect.
Architect ก็สถาปนิกได้
Age.
อายุ
Achieve.
Achieve แปลว่า บรรลุได้ บรรลุใช่ไหมนะ
Agency.
Agency ตัวแทน
Amazed.
น่าทึ่งนั่นแหละประหลาดใจนะตรงนั้นนั่นแหละ
Assume.
ทึกทักไอ้เนี่ยว่าสมมุติเอานะassume แปลว่า
Aw.
อ่าอ๋อ
Attempt.
Attempt พยายาม
Average.
Average เฉลี่ย
Ant.
ป้านะ
Ankle.
ไอเนี่ยข้อเท้า
Advertise.
Advertise โฆษณาอยู่ไหน
Actual.
จริงๆ
April.
April แปลว่าเมษายน
Already.
Already ว่าทำแล้วอะแล้ว
Argument.
ข้อโต้แย้งนะ argument ว่าอะไรข้อโต้แย้งได้
Another.
Another อื่นๆนะอีกหนึ่งได้
Authority.
ได้อำนาจนะ
Author.
Author ว่าผู้แต่งได้
Also.
Also ด้วยแปลว่าอะไร และ ก็โอ้โหผิด เนี่ยมันมีสองคำนี่แหละ also เนี่ย also มันแปลว่าด้วยใช่ไหมแต่นี้มันแบบแปลแบบใส่ความรู้สึกเข้าไปบางทีเราก็ไม่ใช้คำว่าด้วยไม่ใช่คำว่าก็ ไม่ถึง270สักที273บ๊ายบายคลิปนี้เอาเท่านี้แหละกี่นาทีวะเนี่ย13